สวัสดีครับผมวิสคัมมาเช่ ถ้าคุณไม่รู้เทคนิคนี้พลังในชีวิตคุณจะหายไปตลอดกาล สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันสำหรับทุกๆคนในวันนี้นั่นก็คือการเสริมสร้างพลังแห่งชีวิตโดยใช้เทคนิค 21 วัน ดึงศักยภาพดึงพลังงานในชีวิตของตัวคุณเองกลับมาด้วยวิธีการง่ายๆครับ สาเหตุหนึ่งที่พลังในชีวิตเราถดถอยไปเรื่อยๆเพราะเราเสพข่าวข้อมูลที่มันลบๆเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเจอวิกฤตในชีวิตเราเจอความท้าทายในชีวิตจนหลายๆครั้งจิตใจเราก็เช่นเดียวกันครับมันก็จะถดถอยลงไปตามความคิดหรือตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นเองแล้วเราจะมีเทคนิคยังไงในการดึงศักยภาพของเราดึงการรักในตัวเองดึงคุณค่าในตัวเองกลับมาผมใช้เทคนิคนั้นโดยใช้ตัวเลขที่เรียกว่า21 วันเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล21 วันคืออะไรครับ21 วันคือตัวเลขที่เราจะต้องทำแบบสม่ำเสมอและต่อเนื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำครบ21 วันแล้วทำอะไรล่ะครับ การทำที่ผมพูดถึงคือการสะสมความสำเร็จในทุกๆเรื่องในแต่ละวัน Meaning มันคืออะไรครับ Meaning คือถ้าเราค้นหาและถ้าเราค้นพบว่าชีวิตเราทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรสำเร็จบ้างในแต่ละวันต่อให้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามครับถ้าเราทำต่อเนื่องทำสม่ำเสมอครบ21 วันผมยกตัวอย่างเช่นใน1วันเราตื่นนอนเราเก็บผ้าปูที่นอนนั่นคือความสำเร็จเรื่องแรกเราอึออกนั่นคือความสำเร็จเรื่องที่2หรือเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จนั่นคือเรื่องที่3ให้เรา checklist เรื่องที่เราทำครับเราจะเป็นการสำรวจตัวเองว่าในแต่ละวันเราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างเราจะใช้ชีวิตแบบคนที่มีเป้าหมายเราจะใช้ชีวิตแบบคนที่มีพลังในชีวิตทุกๆวันต่อให้วันนี้คุณเจอเรื่องราวที่ทำให้พลังคุณหายไปก็ตามถ้าคุณใช้เทคนิค 21 วันในการจดนะครับเทคนิคที่คุณควรจะใช้ก็คือว่าการจดหรือการพิมพ์ หรือการส่งข้อความไปหาคนที่คุณรักว่าโอเคในวันนี้ฉันทำอะไรสำเร็จแล้วบ้างในตอนที่ผมเจอวิกฤตในชีวิตเนี่ยนะครับแล้วรู้สึกว่าพลังในชีวิตถดถอยไปสิ่งที่ผมทำคือผมโน้ตไว้ในไทม์ไลน์ของผมครับว่าผมทำอะไรสำเร็จบ้างในแต่ละวันบางวันก็มี5ข้อครับบางวันก็มี3ข้อบางวันก็มีถึง10ข้อบางวันก็มีเกือบ20ข้อแล้วยิ่งผม checklist แล้วผมทำไปเรื่อยๆผมก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตผมมีคุณค่ามากขึ้นผมก็เริ่มรู้สึกว่าพลังงานในชีวิตของผมมาเติมเต็มชีวิตผมที่ทำให้ผมก้าวไปสู่จุดที่ผมไปสู่เป้าหมายผมได้มากขึ้น ผมเริ่มรู้สึกว่าผมทำอะไรที่ผมทำได้ดีแล้วบ้าง ในสิ่งที่หลายๆคนบอกแล้วก็ชื่นชมว่าเราทำได้ดีและในสิ่งที่เราเชื่อมั่นและสิ่งที่เราถนัดและเรารู้ว่าเราทำเรื่องนั้นได้ดีผมสะสมความสำเร็จตรงนี้ไปครับทั้งหมด21วันเต็มๆมันทำให้ผมได้ค้นพบว่าการที่เราสะสมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับ มันคือการสร้าง ความมั่นใจคือการสร้างสิ่งที่มีคุณค่าที่เป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ และเมื่อเราทำแบบนี้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ มันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือนิสัยหรือวินัย มันจะกลายเป็นนิสัยของการทำอะไรที่ประสบความสำเร็จ มันจะกลายเป็นนิสัยของการทำอะไรที่กัดไม่ปล่อย มันจะเป็นนิสัยของการทำอะไรที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นทำต่อไป ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเดินหน้าต่อไป ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น เราสามารถดึงพลังงาน ดึง energy ของเราออกมาใช้ได้เสมอ เรื่องราวของชีวิตครับ มันมีให้เราได้จดจำ เรื่องราวของชีวิตครับ ทุกความสำเร็จย่อมมีเรื่องเล่า วันนี้เราเล่าความสำเร็จของเราออกไปเพื่อให้จักรวาลรับรู้ เราเล่าความสำเร็จออกไปเพื่อให้เราได้ทบทวน และอินกับความรู้สึกลึกๆข้างในของเราว่าเรามีศักยภาพมากแค่ไหน เราทำมันได้ดีแค่ไหน และเราสุดยอดมากแค่ไหน แต่ละวันคำถามนะครับ หลายๆคำถามที่เข้ามาอยู่เรา มันจะถูกไขด้วยคำตอบด้วยตัวเราเอง ด้วยสิ่งที่เราทำอย่างมีคุณค่า 21 วันเต็มๆ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู อาจจะบอกเพื่อน บอกคนที่คุณรัก บอกคู่รักของคุณ บอกลูกหรือคนในครอบครัวของคุณว่าคุณทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง ด้วยการพิมพ์หรือการเขียน หรือการส่งเข้าไปหาตัวเองในไทม์ไลน์ แล้วคุณวันหนึ่งนะครับที่คุณลุกขึ้นยืนแบบสง่าผ่าเผย ลุกขึ้นยืนแบบมั่นใจได้ คนที่คุณจะขอบคุณก็คือตัวคุณเอง เทคนิคดีแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคุณที่คุณรัก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง ทุกๆคลิปวิดีโอที่ผ่านช่อง Channel YouTube ก็จะรีมายและทำให้เราได้อยู่ด้วยกันในตลอดเส้นทางของการเสริมสร้างความมั่นใจ การเสริมสร้างพลังแห่งชีวิต พลังแห่งจิตวิญญาณ พลังชีวิตพบกับผมวิทย์ การ์มาเช่ ขอบคุณและสวัสดีครับ